งานบวชวันที่ 2 เมษายน 2568 เด็กชายธิเบตมหาเชียร บวชที่วัดเทพสรธรรมารามนะคะ ตอนนี้น้องลาสิกขาแล้วขอทุกท่านร่วมอนุโมทนาบุญค่ะ สาธุสาธุขอให้ได้รับบุญโดยเท่าเทียมกันทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ